สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ มาตกชิงหลิวอีกแล้วครับ วันนี้ที่หมายคลองสี่ครับ ตรงนี้เป็นคลองเดิมที่เคยมาครับ แต่ว่าเป็น จุดนั่งใหม่ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ว่าตรงนี้จะมีปลาให้เรา ได้เห็นตัวบ้างหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆตรงนู้นมีข่ายแล้วครับ มีคนลงข่าย ฝั่งนู้นนะนะก็นั่งตกชิงหลิวกันอยู่ครับ ผมก็ได้ที่ร่มๆตรงนี้ก็ จัดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe บ้างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เดี๋ยวลองไปชมกันเลยนะครับผม ว่าวันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม
อยากใช้แล้วก็
ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส
จับขึ้นนะครับผม
นกบินยังร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน รักใครแต่เขาเมินได้แต่รักก็ทำให้ชื่นใจ ถึงจะไม่ได้ใครก็ไม่มีเสีย แค่มีเธอให้มองได้มองเธอหัวใจก็
เอาแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ รอนี่ครับ เริ่มแรกมาแล้วครับตะเพียนน้อย นี่นะครับตะเพียนน้อย มีนก ปลาน้ำ ถอน อ้าวปลานิลครับ อยู่ก็มา ปลานิลเล็กครับผม เดี๋ยวเซนนี้ไว้ปล่อยตอนเลิกนะครับ เพียนน้อย ฝูงเดียวกันแน่เลยครับมาเป็นฝูง ปลานิลครับ ปลานิล ไปแล้วครับ ปลานิล ปลานิลครับไซส์สวยเลย เกี่ยวที่คางครับตัวนี้ ไปแล้วครับ กินอย่างนี้ปลานิลแน่นอน นะครับ ปลานิลเข้าครับ นี่ครับมีไซส์ขึ้นมาอีกนิดนึง ปลานิล ปลานิลเข้าครับ ยังอยู่ครับ ตะเพียนครับ ตะเพียน ปลาเริ่มเข้าแล้วครับตอนนี้ เครื่องติดแล้วครับ ไปแล้วครับ ปลานี่ จับเลย ปลานิลครับไซส์สวยๆ
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินยังร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีท่า
ครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับแล้วนะครับผม ก็นั่งอยู่ สามสี่ ชั่วโมง คัดเอาแต่ปลานิลตัวไซส์ดีๆครับ ไปทำกับข้าวครับ ก็ไม่ทิ้งให้มันตายครับ เราตกมาก็จะเพื่อเอาไปทำกับข้าวเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนรับชมจนจบนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ